พี่เปาถ้าผมอ่ะตั้งใจผมอยากเรียนเชฟเลยผมเคยพูด
แซฟไปแล้วเนี่ยข้างหลัง
ตอนนั้นอ่ะผมนั่งผมกำลังไปพี่ ผมกำลังกินชาบูอยู่ใช่ไหม แล้วผมโดนพี่โนด่าว่าผมบีบหมูลงหม้อชาบูไม่เป็น ผมก็เลยพูดเบสว่าผมจะไปเรียนเชฟเพื่อจะมาทำอาหารให้พวกเขากิน
อ่าฮะ
เติมผมไหมพี่ผมจะไปเรียนเชฟเป็นอาหาร
มึงทำเป็นเหรออุ้ยแป๊บนึงนะมึงช่วยกูก่อน ตอนเนี้ย กูตกรถ
ให้เป็นก่อนไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ผมจะไปเรียนกับเชฟเอียน
โอเค เอา
อันนี้เรื่องจริงด้วย
บนมันก็มีนี่หว่า
แล้วก็เชฟโรเบิร์ตสเตฟานที่เขามาไทยอ่ะวันนั้นอ่ะไอคนเอ้ยแรมซี่เขาชื่อเชฟแรม
อ๋อไออารอนแรมซี่กองกลางอาร์เซนอลนะ
ใช่ กองหน้าที่เขาซัดไปสามประตูรวดอ่ะ
เออ ไม่จะไปเรียนอะไรนะ
ไปเรียนเชฟ
ไปอยู่ในซ้ายอยู่ในซ้าย
โอเค
ไปเรียนเชฟ
จริงจังหรือเปล่า
ใช่ผมจะไปหาไฮอาภาพร จะไปเรียนเชฟ
เรียนเชฟไปหาไฮอาภาพร
ใช่
เล่นนั่นอะ
กู ใช่เหรอวะ
ใช่ผมเอาเชฟไปเรียนเชฟ
ไปเรียนเชฟเพื่อไปหาไฮอาภาพร
จบลงได้ปะ
ได้ เชฟเนี่ยพี่เชฟบ้า คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้อาพอไปหาเชฟไอ้เหี้ยเชฟไหนเชฟบ้าไอ้สัตว์เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ปัญญาอ่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้สึกสมองผมไม่ค่อยดีเลยพี่เหมือนอยากอัปเกรดอะพี่
ใช่เหรอ
ใช่พี่
เนี่ยพี่จะไปเรียนเชฟแล้วไปหาไฮอาภรณ์อ่ะ
อัมพร
ไม่พี่จะไปเรียนเชฟอ่ะไปหาไฮอาภพรอ่ะ รู้จักปะ
เฮ้ยใครขำอะไรวะ
มึงขำก่อนที่กูจะเล่นอีกเหรอ
ขำลอยพี่ พี่วดาพี่ใจเย็นก่อนพี่
ใครเขาสตาร์ทไปไม่ติด
แถวนี้มีไก่ด้วยเหรอเนี่ย
คือกูไม่ต้อง
โทษพี่
คือกูไม่ต้องพูดอะไรเหรอมึงก็ขำกันแล้วเหรอคือ กูก็ยืนนิ่งๆกะ
เอาไปพี่เอาไปเอาไป
อะไร ใครขำไอ้สัตว์ กูบอกว่ากูจะไปเรียนเชฟ เออเพื่อไปหาไออาพร เออไออาพรอ่ะใช่ป่ะ
ดีขนาด
เออ มันต้องถามว่าเชฟอะไรพี่อะไรอย่างเงี้ย
เชฟอะไรอ่ะพี่
เชฟปะ
ปาตราตาดา
โอเคจำมาเถอะ มึงขำก่อนที่กูจะเล่นกูมันก็ไม่ขำแล้วดิ
ทำไมพี่เราจะเล่นตรงนี้เหรอ
ว่าผมเจออะไร
มาตามกูมา
เออมึงขำก่อนที่กูจะเล่นน่ะกูก็เป๋ดิบางทีอ่ะน้องเอ้ย
เป็นไรอ่ะ
ฮะ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
พี่ทองเหม็นพี่
เป็นไรอ่ะมันลั่นเหรอ
พี่ทองเหม็น
เฮ้ยยูเป็ด
ใครแล้วใครเป็นคนขำอ่ะเมื่อกี้
โอ้โหคิดถึงไม่เจอนาน
เนี่ยพี่คนใส่หมวกขำ
มันทำไมมันต้องอะไรมันขำอะไรขนาดนั้นเหรอ
พี่ทองเหม็น
สปาร์คลี่อยู่ลูกนี้เหรอ
ใช่ใช่พี่
ไปแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
พี่เปาเดี๋ยวพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มี
คนที่ไม่มีกอดแดงแสดงว่าเมื่อคืนไม่มา
ใช่มาเมื่อคืนไม่มา
มาแต่ไม่ได้เอาไงมา
ไอ้ก๊อตไอ้จุก
ไม่
ไปเป็นเชฟเหรอ
ใช่จะเป็นเชฟครับ
ทำอะไรนะ
พี่ยูเป็ด
ผมจะไปเรียนกับไฮอาภาพร
สวัสดีครับ
ขอได้ขอได้1091พี่โอม
ครับครับ
ขอกอแดงตัวหนึ่งครับขอกอแดงตัวหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีกอแดงไม่มีหมดแล้ว
1091พี่โอมของกอแดง
ของพี่หมดแล้วของพี่ว่าพี่ไม่ได้ของเลย
1091
ใจดีไม่มีเกาะ
เป็นเลยครับ
ขอแดงหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยูเป็ดพี่ยูเป็ดสวัสดีครับพี่
ขอด้วยตัวหนึ่งดู
เจ๊สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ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 
โอ้ยมีแต่คนขี้ง
กอแดงเป่าอะไร
กว่ะคนงกเกาะแดงว่ะ
กอแดงเป่าไรกอแดงเป่าไรรับ
1032ครับ10